มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไปใส่กันพ่อตะลุงนี่ สวัสดีครับ เห็นยังครับ
ครับ
ก็ขอถ่ายนะครับ
ครับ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 
เป็นอย่างไรคือ
โอ้ยเอา
มาหาฟืนในเฮือนในซ่านงามๆเขาได้ครับ
เอาคู่ตายครับ
อืม
ต้นละหมื่นหมื่นปลาย
ต้นพักขมิกเนาะ
ครับพักเมก
อืม ก็จะเหลือแต่ตอนะครับนะ ซึ่งนอลุงศรี
ครับ
ทำการจัดการตัดเมื่อเช้า เราก็จะโครงการในอนาคตนี่จะเป็นอะไร เอามาเฮ็ดเฮ็ดอย่างลุงศรี เนี่ย
นะครับ
นี่ครับ
เฮ็ดพื้นแล้วครับบัดนี้
ส่วนส่วนกิ่งก้านมันก็เป็นฟืนเนาะ อ๋อ อืม มัน คืออย่างรากมันนะครับมันอาจจะมี ปัญหา เป็นมีโรคแทรกซ้อน ก็เลย น่าจะมีเชื้อราเชื้ออย่างเนาะลุงศรีเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ทางด้านการเกษตรเนาะ ก็ที่เหลือก็จะเอาไว้ทำ เป็น เอาไว้ตั้งไว้แล้วก็จะทำเป็น
กุหลาบ
อ่า จะแต่งต้นกุหลาบนี่ครับกุหลาบนี่เป็นกุหลาบเถานะครับ กุหลาบเครือบ้านเฮานะครับ ก็เลยสิแต่ง ไว้ ลุงสียิง ยิงปืนนัดเดียว ได้ปืนสองสองล้อเลย ดีกว่าบ่มีประโยชน์เนาะลุงสีเนาะ ดังไฟนี่คักบ่เหรอ
ครับ
คักสิ
ครับ
โอ้ สมราคาเนาะ
ต้นสองหมื่นบ่มีใครกล้าซื้อดังนะครับ
อืมมีที่นี่ที่เดียวเนาะ
ครับ
ก็พูดเล่นนะครับก็คือ ปัญหามันคือมัน ในเมื่อว่ามัน รอระยะมันสี่ห้าเดือนแล้วเนาะลุงซี มันก็ ไม่มียอดมีอะไรขึ้นก็แสดงว่าเรียบร้อย ใช้ไม่ได้แล้วก็ ตัด บ่ให้มันขวางหน้าบ้านเนาะ จะได้ ทำเป็น แท่นเป็นที่ตั้งเป็น แบบเป็นแนว ต้นกุหลาบนะครับนะซึ่งก็ จะทำเป็นพุ่มหรือเป็นอะไรก็คอยดูอีกทีนึงนะ ซึ่งก็ คงทีมงานลุงศรีนะเป็นคนทำ นะครับ ลุงศรีก็จะเก็บ ฟืนในส่วนนี้กลับ สองต้นนี้ได้อยู่บ่รอนึงนี่ลุงศรี
ได้ผมว่าจะได้
อืม
ต้นนั้นใหญ่ตัวนั้น
ใหญ่เนาะ ดังขึ้นจะขักเนาะ ก็เป็นรายละเอียดนะครับซึ่ง นะ ลุงศรีก็ เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของเก็บฟืน เก็บต้นขะเม็กนะครับที่ตัดนะครับ กลับไปไว้เถียงนา มาฝั่งนี้นะครับทีนี้ ถ้าใครไม่ ได้ดูคลิปที่นี่นะครับ ก็จะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้แต่ละต้นนะครับที่เกิด และที่พี่เดือนน้องหนูนาซื้อมาปลูก ที่นี่ ถ้ารู้แล้วจะจะรู้แม้กระทั่งราคานะท่านใดที่ ได้ดูคลิปแต่ละคลิปนะครับ ซึ่งก็ หลายเดือนผ่านมานะครับมันก็ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสภาวะปกติ ซึ่งต้นไม้หลายๆต้นก็ แทงยอดชูใบแล้วนะครับ บางต้นก็ มันก็มีไม่กี่ต้นนะครับก็เห็นสองต้นนี่แหละที่มีปัญหา เป็นต้นขะเม็กนะครับ ต้นขะเม็กเนี่ย คนภาคอีสานจะชอบนะครับ ใช้เป็น อ่า เครื่องเคียง กินกับลาบกับก้อย เนาะลุงสีเนาะ กับแจ่วแม่นบ่ กินแจ่ว พวกป่นนะครับพวกเนี้ย จะอร่อยนะครับ คนอีสานจะชอบ นะครับ ตัดถ้ามัน ถ้ามันไม่ ปลูกแล้วใช้เวลาหลายเดือนมันไม่ฟื้นก็จำเป็นต้อง อ่า ตัด แล้วก็หาต้นใหม่มาปลูกนะครับ แล้วก็จะไม่บังทัศนียภาพนะครับในตัวบ้านนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลา รอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ได้สองรอบตัวนี้ แต่ลุงศรีก็จะเอาของไปเก็บนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ว่าจะไม่รอดนะครับเนี่ย แต่ก็มีใบมาแล้วนะครับ ก็มีอยู่ในที่ผมมาอยู่นี่ประจำนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่เอาบ้านหลังนี้มาลงนะครับก็จะ เป็น มีอยู่สี่หรือห้าต้นนะครับที่แสดงอาการออกมา แต่ สรุปแล้วไม่รอดแค่สองต้นเนี้ยนะครับ ต้นขะเม็กนะครับเป็นต้นที่ ครับบวิดบอ โอ้ รถติดนะครับรถติดที่ห้วยหวดนะครับ มาดูรถติดที่ห้วยหวดนะครับ ส่วนมากก็จะติดที่กรุงเทพนะครับ เอา ผม จอมพลังหมดตัว ไปได้ปะ
มามันมาดีได้เสีย
เราจะไปส่งลุงศรีนะครับ ลุมนะยี่เลยเนาะ โอ้ต่อน้ำรอบเมื่อไหร่ปะ
ครับเอาตัวมือพ่อที่ลืมนะฮะ ทีนี้มาตัวพ่อ มา
โอ้บรรยากาศนะครับหลังจากฝนตกนี่ก็ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ มาดูว่าลุงศรี จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ฟืนมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท โอ้สามหมื่นหมดแล้วเนาะ สองต้นสามหมื่น
ไปที่นี่เลย
ลงที่นี่
ใช่ โอ้ยน้ำก่อน
ก็ เรามาเราก็เจอใครนอนที่นี่ ยาย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ก็คือ วันนี้นะครับมาช่วย เอาต้นไม้ออกนะครับเพื่อจะได้หาต้นไม้ใหม่มาปลูก นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ